สวัสดีครับผมเศรษฐกิจพอเพียงในรั้วบ้านเช้านี้นะหลุมขนมครก นะผมใช้เวลาว่างอยู่2วันขุดหลุมขนมครกได้1หลุมนะขนาด80เซนติเมตร แล้วผมก็ฝังท่อหลุมลงใน หลุมขนมครกแล้วหลุมขนมครกเอาไว้ทำอะไรเอาไว้เก็บน้ำนะฮะน้ำที่ไหลมาจากคลองไส้ไก่เนี่ยนะครับผม นะ คลองไส้ไก่ที่ผม ทำไว้ในแปลงผักเนี่ยนะครับผมเวลาฝนตกเนี่ยน้ำก็จะไหลมาตามคลองไส้ไก่ แล้วมันก็จะไหลทิ้งออกไปนอกบ้านลงคูนะ ทีนี้ก่อนที่น้ำจะไหลทิ้งเนี่ย นะเราก็ทำบ่อพักน้ำไว้ก่อนนะเล็กๆเรียกว่าหลุมขนมครกนะเพื่อให้ธาตุอาหารและน้ำเนี่ยมาตกตะกอนอยู่ในหลุมขนมครก นะครับผมนะมันก็จะซึมลงใต้ดินนะฮะพืชผักในสวนก็จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ อย่างต่อเนื่องนะครับผมดินก็จะชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นนะครับผมนะ อันนี้ก็คือเป็นการทำตามหลักศาสตร์พระราชานะใน แปลง ผักหรือแปลงสวนเนี่ย จะต้องให้มีคลองไส้ไก่เพื่อให้น้ำไหล แล้วก็มีจุดกักเก็บน้ำเป็นจุดๆเรียกว่าหลุมขนมครก นะครับผมก็ทดลองทำครับผมนะ มีเวลาว่างก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะหยิบศาสตร์พระราชามาใช้ นะมีคุณค่าแก่ชีวิตและก็มีอาหารกินนะมีความสุขด้วยครับผมสวัสดีครับ